สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เราพามาดู BMW ตัว อี หก ฮะเป็นตัวซีรีส์เจ็ด อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือไฟวงแหวนเนี่ยฮะ รถรุ่นเก่าอ่ะเขาจะเป็นหลอดอย่างเงี้ย เหมือนหลอดไฟส่องกบอะครับ มันจะแกะมันจะอยู่ในเนี้ย คือชุดเนี้ยเวลา เราเปลี่ยนอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นทั้งยวงอย่างนี้ฮะจะไม่มีหลอดแยก ผมก็เลยมาดัดแปลงให้ลูกค้าอยากให้เป็นสีขาว แล้วก็ทำให้มันสว่างขึ้น ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ เรามารื้อตรงนี้ฮะ เจ้าหลอดไฟจะอยู่ในนี้ฮะ จะเป็นชุดจานฉายตัวเนี้ย เขาจะส่องเข้าไปหาเห็นพลาสติกข้างในไหมฮะใสๆอ่ะตอนนี้มันไม่ใสมันเหลืองแล้ว มันจะเป็นพลาสติกนำแสงนะเพื่อจะให้แสงวิ่งเป็น วงกลมในวงแหวนของของแต่ละข้างฮะ แล้วในทีนี้ผมก็เลยจะมาดัดแปลงก็คือเปลี่ยน จากหลอดไฟส่องกบเนี่ย ให้เป็น LED ต้นทุนไม่กี่บาทนะหลอดตัวเนี้ย เราเอาเอาดอดหลอดเดิมมาไปเทียบซื้อได้เพราะขั้วมันจะไม่เท่ากันแต่ละรุ่น ผมก็ทำขั้นตอนง่ายๆฮะก็ เอามาใส่ตัวนี้เลย ใส่กับเจ้าปลั๊กเดิมแต่ตัวเนี้ยผมต้องละลายออกนะ แต่เดิมเขาจะติดเป็นชิ้นเดียวกันผมก็เอาบัตรกีฮะมาละลายขั้วออก แล้วก็แยกชิ้นออกมาถึงจะเอาหลอดออกมาได้ หาผมใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ใช้กาวติด ติดเข้าไปแทนนะ นี่ฮะขั้ว สองชิ้นนี้เตรียม อันนี้คือหลอดเก่าหลอดเดิมหลอดไฟส่องกบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น LED กันนะ จะเสียบเข้าไปง่ายๆเลยครับ หมุน แค่นี้ล็อกอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาจานฉายมาใส่ มันจะมีมาร์คของมันอยู่เป็นร่องใหญ่อะจะเข้ากับตัวนี้ร่องนี้ ทั้งสองข้างอะ ปึ๊บ อ่ะ พอเข้าสุด จริงๆแล้วมันเราจะต้องหาพลาสติกมาละลายแต่ผมประหยัดเวลาไม่ให้ยุ่งยากฮะ เราใช้ตัวนี้เลย กาวร้อนเนี่ย หยดเข้าไปนิดนึงฮะให้มันไม่ดิ้นแค่นั้นแค่นั้นเองฮะ เนี่ยฮะ ข้างละหยด แค่นี้เขาก็อยู่ฮะเขาก็ติดแล้ว ให้เขาไม่ดิ้นเฉยๆฮะ นี่ฮะ ก็เสร็จขั้นตอนแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในโคมไฟกันอีกทีครับ เดี๋ยวผมใส่ข้างนึงไว้เลย โอเคครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในโคม แค่นี้นะขั้นตอนง่ายๆครับ แล้วก็ไม่เสียตังค์เยอะด้วย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ